กับผมนายชาติชายชินวร ได้ถอดจิตสนทนากับเสด็จพ่อร.5มาโดยตลอด ผมพยายามบอกให้สมเด็จพระบรม <coughs> ไปตรวจสอบเอกสารหลักฐานที่สภ.เมืองขอนแก่น ที่ผมถูกแจ้งจับไว้เมื่อวันจันทร์ที่ 13 เดือนกรกฎาคม 2558 เพราะไม่ต้องการให้พลเอกเปรมติณสูลานนท์เอายศตำแหน่งประธานองคมนตรี เข้ามานั่งแทนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ตั้งแต่ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวยังมีชีวิตอยู่ผมพยายาม พูดบอกมาโดยตลอดฉะนั้นผมได้ถอดจิตสนทนากับเสด็จพ่อร.5ในครั้งนี้ และ ได้สนทนากับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอยู่ที่แดนนิพพาน ซึ่งทุกคนอาจจะคิดว่าแดนนิพพานมีไม่จริงฉะนั้นผมเองผมพยายามเอาเรื่องแดนนิพพาน มาพูดบอกอยู่ตลอดเวลาเพื่อไม่ให้พวกเราทุกคน เดินหลงทางเข้าแดนนรกเหมือนอย่างที่เห็นกันอยู่ในขณะนี้ต่างคนต่างมองเห็นภาพลวงตากลายเป็นของจริงทั้งนั้น ผมได้ถอดจิตสนทนากับเสด็จพ่อร.5ผมจะจัดการเรื่องต่างๆให้ โดยผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าสมเด็จพระบรมจะทรงทราบเรื่องที่ผมได้เขียนหนังสือทูลเกล้าถวายถึง80 ปาฉบับหรือไม่ เพราะหนังสือทั้งหมดได้ถูกนายแก้วขวัญและนายขวัญแก้ววัชโรไทยพร้อมกับพลเอกเปรมติณสูลานนท์ ได้เก็บซ่อนเร้นเอาไว้ในวังหลวงอยู่ในขณะนี้ซึ่งผมได้ถอดจิตสนทนากับเสด็จพ่อร.5และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผมได้ถามพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทำไมพระองค์ถึงไม่ยอมใช้ยศตำแหน่ง รัชกาลที่ 9จัดการให้ทุกสิ่งทุกอย่างได้เรียบร้อย ก่อนที่พระองค์จะสวรรคต จากแดนมนุษย์มาพระองค์บอกว่าพระองค์ไม่ต้องการที่จะสร้างเวรสร้างกรรม กับ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นพลเอกเปรมหรือว่าใครก็แล้วแต่เนี่ยเพราะทุกสิ่งทุกอย่างพระองค์ท่านถือว่าบาปบุญเวรกรรมมีจริงเพราะพระองค์ท่านรู้ว่า หมาแมวทุกชีวิตเกิดมาจากคนโกงทั้งนั้นเกล้ากระหม่อมถึงพยายามถามและก็พยายามที่จะนำเอามาบอกในแดนมนุษย์ให้ทุกคนได้หยุดมองดูจากสภาพความเป็นจริงกันเอาไว้แต่คนส่วนมากกลับมองเห็นว่าเกล้ากระหม่อมนั้นเป็นคนบ้าๆบอๆเกล้ากระหม่อมไม่ได้สนใจหรอกเพราะเกล้ากระหม่อมรู้ว่าเสียงที่พูดก็คือเสียงนกเสียงกาซึ่งเกล้ากระหม่อมก็ไม่รู้ว่าเสียงนกเสียงกาพูดอะไรกันบ้าง ฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่จะมาบอกในวันนี้หมายความว่าไม่ได้โยนความผิดให้ใครทั้งนั้น ไม่ว่าพลเอกเปรมจะเอายศตำแหน่งประธานองคมนตรีเข้ามานั่งแทนที่แบบไหนก็ตาม ถึงทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเรื่องที่เกล้ากระหม่อมจะนำเอามาเปิดเผยถ้าถูกเปิดเผยออกมาจากในวังหลวงจริงๆ ก็ ขอให้สมเด็จพระบรมเนี่ยอภัยโทษทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะพลเอกเปรมอาจจะทำเพราะความโลภความอยากได้เป็นเหตุฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่าง ผมเองไม่ต้องการให้มาเอาเรื่องราวกัน เพราะได้สนทนากับเสด็จพ่อร.5มาแล้วว่าไม่อยากให้มีปัญหาในการแต่งตั้ง รัชกาลที่10ในวันที่2เดือนธันวาคม 2559 ทั้งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ทรงแต่งตั้งสมเด็จพระบรมเสด็จขึ้นครองราชย์เป็นรัชกาลที่10มาตั้งแต่ วันศุกร์ที่28เดือนธันวาคม 2559 พลเอกเปรมติณสูลานนท์ก็พยายามให้นายวิษณุเครืองาม ดันทุลังที่จะเอายศตำแหน่งประธานองคมนตรีเข้ามานั่งแทนที่สมเด็จพระบรมให้ได้อยู่ในขณะนี้ฉะนั้น สิ่งที่ผมจะพูดในวันนี้เพราะเสด็จพ่อร.5และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไม่ต้องการให้เอาเรื่องเดิมๆมาพูด เกล้ากระหม่อมก็ได้รับปากว่าเกล้ากระหม่อมจะเอาเรื่องที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไม่ให้เผาร่างกายไร้ซึ่งวิญญาณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่มองเห็นกันอยู่ในขณะนี้ เพราะร่างกายไร้ซึ่งวิญญาณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีความหมายกับคนไทยและคนต่างชาติทั่วทั้งโลกนี้ฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่าง ให้พวกเราทุกคนหยุดมองดูร่างฤาษีลิงดำ ถ้าวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานีไม่มีร่างกายไร้ซึ่งวิญญาณของหลวงพ่อฤาษีลิงดำอยู่ปัจจุบันนี้วัดท่าซุงก็คงจะเป็นวัดร้างไปแล้ว ฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมได้นำเอามาพูดให้ในวันนี้ผมไม่ได้มาพูดเพราะต้องการ ค้าขายเรื่องหอมที่ผมได้จำหน่ายหอมทุกวันนี้ จำหน่ายก็เพื่อ จำหน่ายตามที่เสด็จพ่อร.5ได้สั่งมาผมจะต้องจำหน่ายเพื่อทำเอาเงินที่จำหน่ายหอม ไปต่อโลงศพแจกฟรีอยู่ในขณะนี้ซึ่งท่านจะให้ทำ โรงพยาบาลจะให้ทำหลายสิ่งหลายอย่างผมก็บอกว่าในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันยังไม่ได้เกิดเพราะนายขวัญแก้วก็ยังมีชีวิตอยู่ถ้านายขวัญแก้วตายแล้วก็ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่งฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างทุกวันนี้ผมจะต้องจำหน่ายหอมแค่เพียงหัวละ100 บาทเท่านั้น เงินในจำนวน100 บาทผมก็ไม่ทราบว่าหอมทั้งหมดมีกี่ล้านหัว เพราะว่ามันมีจำนวนไม่มากพอหมดแล้วก็หมดเลยฉะนั้นผมเองผมก็ไม่กล้ารับปาก กับเสด็จพ่อร.5และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผมได้รับปากแค่เพียงว่าถ้าสมเด็จพระบรม ไม่นำเอาเรื่องที่ผมจะต้องพูดลงใน YouTube ให้ในวันนี้ ไปตรวจสอบที่สภ.เมืองขอนแก่นเพื่อเอามาตรวจสอบหาเอกสารหลักฐาน ที่ผมได้เขียนทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเข้าไว้ในวังหลวง ตามความเมตตาของเสด็จพ่อร.5 ตั้งแต่วันที่ 6 วันจันทร์ที่ 6 เดือน สิงหาคม 2544 มาจนถึงเมื่อวันที่ 27 เดือนกันยายน 2559 ซึ่งเป็นฉบับสุดท้ายผมเองก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าทั้งหมด 80 หรือ 90 ฉบับแต่ สิ่งที่ผมได้นำเอาไปแจกไว้ที่ ไปแจกที่ จังหวัดขอนแก่นเนี่ยมีอยู่แค่ประมาณ 3-4 เรื่องเพียงเท่านั้นเองหลังจากที่ไป เอาหนังสือเอาเอกสารหลักฐานไปแจกไว้ที่สภ.เมืองขอนแก่นเพราะไม่ต้องการให้พวกเราทุกคนเนี่ยมาตะเกียกตะกายแก่งแย่งยศตำแหน่งของคนที่ตายก่อนหน้าจนผมต้องไปถูกแจ้งจับติดคุกอยู่ที่นั่นถึง 43 วัน ผมก็พยายามไหนๆก็ติดคุกไปแล้วผมก็พยายามจะให้ผู้ว่าราชการจังหวัด ขอนแก่นได้นำเอาเรื่องนี้มาเปิดเผย เพื่อต้องการที่ไม่ต้องการ ให้พลเอกเปรมติณสูลานนท์เอายศตำแหน่งประธานองคมนตรี เข้ามาแอบอ้างนั่งแทนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ นายกำธรถาวรสถิตก็ไม่ยอมทำให้คือทุกสิ่งทุกอย่างเกล้ากระหม่อมก็จะต้องติดคุกฟรีทั้งที่เกล้ากระหม่อมก็พยายามบอกให้พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลซึ่งในขณะนั้นเนี่ย ซึ่งเป็นช่วงเดือนมีนาคม 2559 นี้เอง ผมเองก็ได้โทรไปหาพลอากาศ เอกสถิตพงษ์สุขวิมลให้เอาเรื่องนี้นำมาตรวจสอบที่สภ.เมืองขอนแก่นให้ได้ถ้าตรวจสอบไม่ได้ถ้าเกิดพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นอะไรไปเนี่ย พลเอกเปรมติณสูลานนท์ก็จะนำเอายศตำแหน่งประธานองคมนตรีเข้ามาแอบอ้าง เพื่อจะนำเอายศตำแหน่งประธานองคมนตรีเข้ามานั่งแทนที่ต่อจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้ได้ฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมนำเอาพูดในวันนี้ ผมไม่ได้พูดให้สมเด็จพระบรมหรือว่าใครจะต้องไปเอาเรื่องราวพลเอกเปรมหรือใครก็แล้วแต่ที่มีส่วนร่วม ไหนๆพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ได้สวรรคตจากโลกนี้ไปแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็อยากให้มันแล้วกันไปแล้วมันพวกเรามาเริ่มต้นชีวิตกันใหม่ไม่ดีกว่าหรือฉะนั้นผมได้บอกกับเสด็จพ่อร.5ถ้าสมเด็จพระบรมเสด็จขึ้นครองราชย์เป็นรัชกาลที่10แบบไม่มีปัญหาจริงๆ ในวันที่2ในวันศุกร์ที่2 เดือนธันวาคม 2559 ตามที่เสด็จพ่อร.5 บอกมาเกล้ากระหม่อมก็ขอแสดงความดีใจกับคนไทยทั่วทั้งประเทศที่บ้านเมืองของเราจะได้มีความเจริญรุ่งเรือง เดินหน้าต่อไปได้เสียทีเพราะทุกวันนี้ทุกสาขาอาชีพแทบจะไปกันไม่ไหวอยู่แล้วแต่ผมเองก็ไม่สามารถทำอะไรได้ในเมื่อผมเอง ไม่สามารถที่จะหาทางเปิดหนังสือจากสำนักพญายมราชสู่แดนมนุษย์ที่ผมยอมใช้ชีวิตตัวเอง เข้าแลกเขียนทูลเกล้าถวายมาโดยตลอดฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ย มีอะไรก็แล้วแต่ขอให้เลิกแล้วกันไปได้ไหมไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองก็ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ดีที่มีปัญหากันอยู่ในขณะนี้ให้ทุกคนหยุดมองดูสภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในขณะนี้เอาเองพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระองค์ท่านดีแสนดีขนาดไหนพระองค์มีแต่ให้กับให้มาทั้งชีวิต พอมาถึงช่วงเวลานี้พระองค์สามารถเอาส่วนไหนไปได้บ้างผมเองผมไม่อยากนำเอาเรื่องเก่ามาเล่าใหม่ เพราะว่าพระองค์บอกทุกสิ่งทุกอย่างว่ายศตำแหน่งรัชกาลที่10มันไม่ได้เป็นกันแบบคือยศตำแหน่งรัชกาลที่10เนี่ย จะต้องหนักพอๆกับยศตำแหน่งรัชกาลที่9เพราะยศตำแหน่งรัชกาลที่10ก็เปรียบเสมือนนกอยู่ในกรงทองเหมือนกันคำว่านกอยู่ในกรงทองที่ฉันเคยบอก ที่ฉันเคยเล่าให้ฟังตามที่ผมเองได้ฟังจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหมายถึงพวกเราคนไทยทั่วทั้งประเทศทุกคนอยากจะไปไหนมาไหนพวกเราสามารถ ไปได้ตามอำเภอใจ แต่ยศตำแหน่งรัชกาลที่10ที่จะต้องได้รับไม่สามารถทำได้เหมือนกับที่พวกเราได้ทำกันอยู่ในขณะนี้ ฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยขอให้พวกเราได้รู้ว่า ยศตำแหน่งรัชกาลที่10เนี่ยมันไม่ได้เป็น ไม่ได้สุขสบายอย่างที่พวกเรากำลังนึกคิดกันอยู่คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เล่าให้ผมได้ฟังทุกสิ่งทุกอย่างหมายความว่าพระองค์ท่านสบายกายแต่ไม่ได้สุขใจเลยแม้แต่นิดเดียวฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ท่านก็พยายามบอกผ่านผมมาซึ่งทุกคนอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องบ้าบอก็แล้วแต่ที่ทุกคนจะนำเอาไปนึกคิดกันเอาเองก็แล้วกัน ท่านพยายามบอกว่า ให้สมเด็จพระบรมและสมเด็จพระเทพ ปฏิบัติตัวเปรียบเสมือนนกอยู่ในกรงทองเพราะว่าต่อไปนี้สมเด็จพระเทพกับสมเด็จพระบรมจะต้องคอยสอดส่องดูแลช่วยเหลือคนไทยทั่วทั้งประเทศเปรียบเสมือนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวยังมีชีวิตอยู่เพราะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ ได้สวรรคตจากโลกนี้ไปแค่เพียงร่างกายเท่านั้นส่วนจิตใจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยังอยู่กับคนไทยทั่วทั้งประเทศเหมือนกันฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านได้บอกผ่านมาผมก็จะบอกให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณได้นำเอาไปนึกเอาคิดเอาเองว่ารัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จะหาทางยับยั้งไม่ให้มีการเผาพระศพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้แบบไหนก็ลองเอาไปนั่งนึกคิดกันเอาเองตามที่ผมได้นำเอา หลวงพ่อฤาษีลิงดำนำเอามาเปรียบเทียบให้คนไทยทั่วทั้งประเทศได้หยุดมองดูกันเอาเองว่าถ้าวัดท่าซุงไม่มีร่างกายไร้ซึ่งวิญญาณของ พระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีลิงดำปัจจุบันนี้ คงไม่มีสภาพของวัดท่าซุงเหมือนอย่างที่เห็นกันอยู่ในขณะนี้ลูกศิษย์ลูกหลาน ไปมาหาสู่ได้เพราะไปกราบไหว้พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ฤาษีลิงดำฉะนั้นคนทั่วโลกต่อไปนี้จะต้องมากราบไหว้คุณงามความดีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ถ้ามีการเผาร่างกาย หรือเผาพระศพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจริงๆ ผมก็ขอแสดงความเสียใจกับคนไทยทั่วทั้งประเทศเท่ากับพวกเราทุกคนเผาผลาญทรัพย์สมบัติ ครั้งยิ่งใหญ่มโหฬารจริงๆเพราะต่อไปเนี่ยคนจะไปมาหาสู่ประเทศไทยมันก็จะต้องมีค่าใช้จ่าย ปีหนึ่งอย่างน้อยก็ต้องมีถึง หมื่นเป็นพันเป็นหมื่นล้านอย่างแน่นอนเพราะใครก็ต้องการเข้ามากราบไหว้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวระหว่างที่มีร่างกาย กับเหลือแค่เพียงรูปถ่าย และอัฐิเนี่ยมันก็คงจะไม่มีความหมายเหมือนกับที่ยังมีร่างกายของพระองค์หลงเหลืออยู่ฉะนั้นสิ่งที่ผมได้นำเอามาพูดในวันนี้ผมก็พยายามบอกกับเสด็จพ่อร.5ผมจะจำหน่ายหอมให้มากที่สุดถ้าผมทำได้ผมก็จะทำได้แค่ ผมจะต่อโลงศพแจก ให้ คนยากคนจนได้นำเอาไปใช้เพราะทุกวันนี้ผมมองเห็น คนตายคนหนึ่งจะต้องไปซื้อโลงเนี่ยในราคาตั้ง 29,000 ผมเองเนี่ยผมบอกโอ้โห ผมเองผมก็ไม่รู้เหมือนกันพอดีไปซื้อโลงศพกับเขา2โลง โลงหนึ่ง 29,000 มีดอกไม้นิดหน่อยผมเองผมก็เลยเอาเรื่องนี้ไปสนทนากับเสด็จพ่อร.5และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่แดนนิพพาน พระองค์ก็เห็นด้วยที่ผมจะนำเอาเงินที่จำหน่ายหอม ทุกวันนี้ผมจำหน่ายอยู่หัวละ100ผมก็จะ นำเอามาทำโลงศพแจกฟรีให้ส่วนที่จะให้ผมทำโรงพยาบาล และที่เผาศพฟรีนั้นผมเองผมก็บอกว่าผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน แต่ผมจะใช้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ที่ได้มาจากการจำหน่ายหอมให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมบอกในวันนี้ ผมเองก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรบ้างเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ผมก็ได้พูดไปแทบจะหมดแล้วฉะนั้นสิ่งที่ผมจะพูดตอกย้ำก็คือไม่ต้องการให้พวกเรามาทะเลาะเบาะแว้งกัน แล้วถ้าคนไทยทั่วทั้งประเทศอยากเห็นความเจริญรุ่งเรืองของประเทศไทยจริงๆก็ขอให้ช่วยกันสั่งห้ามไม่ให้มีการ เผาร่างกายไร้ซึ่งวิญญาณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทิ้งไปก็แล้วกัน ฉะนั้นผมเอง ผมก็ได้บอกกับเสด็จพ่อร.5ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดเพราะว่าความสับสนที่นายวิษณุเครืองามได้นำเอามาพูดว่ายศตำแหน่งจะต้องเอายศตำแหน่งประธานองคมนตรีเข้ามานั่งแทนที่เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ให้ได้เสด็จพ่อร.5ก็จะให้บทเรียนราคาแพงกับคนในครอบครัว ของนายวิษณุเครืองามหรือตัวแม้กระทั่งตัวนายวิษณุเครืองามเองด้วยความเป็นจริงผมได้บอกกับเสด็จพ่อร.5ซึ่งคนในครอบครัวเขาไม่ได้ข้องเกี่ยวด้วยเนี่ยผมขอให้เป็นนายวิษณุเครืองามอย่างเดียวได้ไหมท่านก็ไม่ได้ตอบอะไรฉะนั้นขอให้เด็ก และคนไทยทั่วทั้งประเทศ ได้หยุดมองดูกันเอาเองไม่เกินวันเสาร์ที่21เดือนมกราคม 2560ครอบครัวของนายวิษณุเครืองาม จะต้องประสบกับบทเรียนราคาแพงหมายถึงอะไรผมเองผมพยายามสอบถามแต่พระองค์ท่านไม่ได้บอกมา ฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเกิดจริงหรือไม่ก็ให้ทุกคนคอยดูกันเอาเองนะครับ จากกับผมนายชาติชายชินวร เบอร์ยังใช้เบอร์โทรศัพท์เบอร์เดิมนะครับคือ 0899035479 และ 0895242540 ฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยผมไม่ได้นำเอาหอมมาให้ดูนะครับเพราะ เรารีบเราก็เลยไม่ได้เตรียมไม่ได้อะไรเลยทุกสิ่งทุกอย่างฉะนั้นใครอยากจะได้หอมของเสด็จพ่อร.5เนี่ย ไม่ต้อง ถ้าคิดว่าอยากได้จริงๆเนี่ยก็ไม่ต้องมาสอบถามอะไรผมมากนะครับเพราะผมเองผมก็ตอบไม่ค่อยถูกเหมือนกันฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมบอกเนี่ย ตายแล้วถึงจะรู้ว่ามีฤทธิ์มีเดชมากมายขนาดไหนฉะนั้นผมเองผมอยากไม่อยากใช้คำพูดที่ไม่ดีนะครับ จากกับผมนายชาติชายชินวร